อ่ะอย่างไรก็ตามพาไปดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยก็แล้วกันนะคะเออเดี๋ยวก่อนนะอ่าพาไปดูนายกเนี่ยเดี๋ยวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะไปเชียงรายกับที่เชียงใหม่
ครับ
ไปค้างคืนที่เชียงรายคืนหนึ่งด้วยนะคะก็จะนำสปช.พี่กองคุณผู้ชมเป็นคณะที่เขาจะฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมนะคะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกเนี่ยพูดถึงภารกิจที่แพทองธารจะลงพื้นที่ทั้งเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่
อืม
ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด นะคะมีกำหนดก็คือเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงสี่สิบห้าเนี่ยจะไปที่ท่าอากาศยานกองบินหกอะค่ะแล้วก็จะไปลงที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายจากนั้นก็จะไปประชุมบูรณาการแผนฟื้นฟูและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบหลังอุทกภัยที่เชียงรายนะคะจากนั้นช่วงเย็นนายกและคณะเนี่ยจะไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนแล้วก็จิตอาสาแล้วก็จะค้างคืนที่เชียงรายเนี่ยหนึ่งคืนด้วยกันหลังจากนั้น ยี่สิบแปด กันยายน แปดโมงครึ่งค่ะนายกและคณะจะไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เก้าโมงครึ่งจะไปที่บ้านเกาะทรายบ้านไม้ลุงขนแล้วก็บ้านเหมืองแดงในอำเภอแม่สายคือที่เอ่ยมาเนี่ยเป็นอำเภอที่แบบหนักมาก
หนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะอืม
น้ำท่วมหนักแล้วก็ดินแล้วก็โคลนต่างๆยังอยู่ค่อนข้างจะหนักอยู่ในตรอกซอกซอยต่างๆนะคะก็จะไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนส่วนช่วงบ่ายค่ะจะออกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะไปที่เชียงใหม่จะไปที่สถานีวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง อะค่ะ ที่ตรงสะพานนวรัตน์นะคะแล้วก็จะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร แล้วก็จะมอบถุงยังชีพให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยมีรายงานข่าวบอกว่าการลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ในครั้งนี้นอกจากนายกยังจะมีรองนายกภูมิธรรมเพราะฉะนั้นพี่อ้วนบอกว่าทันทันเอกที่จะไปแต่งตั้งผบตร
อืมอืม
ไม่ทันพี่กอง
อืม
คุณวินัยทองสอง คณะกรรมการกตรเนี่ยท่านบอกว่าต้องรอกฎหมายมีผลบังคับใช้ก่อนเป็นกฎหมายแต่งตั้งตำรวจอะปรบตำรวจอะฉบับใหม่จะมีผลก็คือหลังตุลาคม
ครับ อืม อืม
ดังนั้นถ้าจะประชุมเร็วที่สุดคือสองตุลาคมแล้วนายกเป็นประธานกตรเสนอชื่อ
อืม ครับ
ก็จะเท่ากับว่าจะได้ผบตรเนี่ยช่วงเดือนตุลาคมซึ่งบิ๊กต่อเนี่ยจะเกษียณก็คือสามสิบกันยา
สามสิบกันยายนอืม
ก็ไม่ทันเดือนกันยาก็ต้องรอนิดนึง
อ่าคือต้องเข้าใจนะคุณภูมิธรรมต้องเห็นใจเขานิดนึงนะออกงานเขาเยอะนะไหนจะคอยเอ่อดูเรื่องความมั่นคงกลาโหมด้วยนะดูดูรองนายกรองนายกก็กำกับหลายกระทรวงนะนี่นี่พูดให้นะ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
เอ่อไหนจะต้องคอยดูว่านายกให้สัมภาษณ์ยังไงอีกนะ
อืม
เอ่อคอย บอกนักข่าวว่าอย่าอย่าถามยากนะหรือ
เออ
นายกให้สัมภาษณ์ผิดสัมภาษณ์ถูกก็ต้องคอยเข้ามาแทรกเข้ามาช่วยนะ
ให้กำลังใจตลอดเงี้ย
เออคือหลายเรื่องเรื่องตากบงตากใบคือของขึ้นตอนเนี้ย ช่วงนี้ไม่รู้อารมณ์ดีขึ้นยัง
คือ ต้องอารมณ์ดีแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่เมื่อเช้าเนี่ยพี่รุ่งเรืองเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าคือถ้าเทียบกันเนี่ยคุณภูมิธรรมก็เป็นพี่เลี้ยงคุณเศรษฐาแต่ไม่หนักเท่าคุณอิงไงแล้วคุณอิงเนี่ยเหมือนไข่ในหินเป็นกล่องดวงใจนายใหญ่นายหญิงอ่ะยิ่งถนอมต้องถนอมกว่าคุณเศรษฐาเพราะฉะนั้นทุกเรื่องประดังมาที่คุณภูมิธรรมหมดเลยอ่ะ
อืม อืม อ่า อ่า อืม อืม อ่าพี่ลุงเรียงพูดแล้วเห็นภาพ
เนาะ
คือคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเปรียบเป็นนักมวยเนี่ยนะแล้วคุณภูมิธรรมเป็นพี่เลี้ยงอยู่ข้างเวทีนะ
ค่ะ ค่ะ
เออเวลาสมมติคุณเศรษฐาอยู่บนเวทีเนี่ยคุณภูมิธรรมเป็นพี่เลี้ยงคุณภูมิธรรมบอก
ค่ะ
เตะเตะ อ่าคุณคุณคุณเศรษฐาจะรู้ว่าต้องเตะแล้วไม่ใช่ต่อยนะเตะเตะ
อ่า ค่ะ
เตะไว้เตะไว้นะแต่ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ
อ่า
คุณภูมิธรรมบอกเตะอุ๊งอิ๊งจะหันมาถามเตะซ้ายหรือเตะขวาคะอา อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันต้องทำงานละเอียดมากขึ้นนะ
คือมันหลายเรื่อง อ๋อ
เออ
แล้วตัวคุณอิงเองไม่ได้มีภูมิเท่าคุณเศรษฐาด้วย
เออเออ
นั่นยังแบบโอเคผ่านงานบริหารมาพี่รุ่งเรืองใช้คำว่ายังประคองตัวรอดได้
อ่าอ่าใช่
แล้วขึ้นมาต่อยยกต่อไปได้นะพี่อะหน้าอาจจะไม่ช้ำมาก
อ่าแม้ว่าบางทีจะเป็นแบบ มวยทะเลบ้างวืดวาดบ้างอะไรก็ตามเนี่ยนะแล้วก็แต่ว่าก็อ่าท้องเปราะหน่อยนะโดนต่อยแล้วทรุดอะโดนต่อยแล้วยุบโดนต่อยแล้วยุบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่า
แต่ก็ยังถือว่า มีมีทรงกว่าอุ๊งอิ๊งเพียงแต่อุ๊งอิ๊งเนี่ยมันลูกเจ้าของค่ายอ่ะ
ถูกแล้วทรงก็ไม่มีต้องประคบประหงมมากเพราะจริงๆแล้วถ้าจะถามมาต้องถามหัวหน้าพรรคถูกไหมพี่กองว่าสสพรรคคุณน่ะอยู่ไหน
<laughs> เออ ใช่ อ่า
แล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดในสมัยคุณพ่อคุณน่ะ
อืม
ถูกไหมพี่แล้วมันเป็นเรื่องเปราะบางเพราะฉะนั้นถ้าจะถามก็ไม่ผิดแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมและเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดในสมัยคุณพ่อคุณอิงด้วยอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันกำลังจะหมดอายุความในสมัยคุณอิงแล้วก็ตัวจำเลยอ่ะ หายไปโดยไร้ร่องรอยเกือบจะทั้งหมดเลยแต่ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นสสพรรคคุณไงคะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นคุณพ่อคุณไงแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งในสมัยคุณพ่อคุณเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในสมัยคุณพ่อคุณแล้วมันกำลังจะมาจบจบแบบที่ว่าไม่ได้ขึ้นไปสู่กระบวนการยุติธรรมอะจบแบบกำลังจะปล่อยให้คดีหมดอายุความทั้งทางที่ศาลทำหนังสือมาแล้วถึงสภาว่าขอตัวจำเลยที่หนึ่งพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีว่าให้นำตัวสภานำตัวส่งหรือให้ตัวพลเอกพิสารนั่นแหละไปศาล
อืม ครับ อืม